พี่นุชโดนแน่เลยอ่ะบอลเรีกขาดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะผมว่าถึงเวลาที่คุณต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะเอาไงผู้อำนวยก,การไปทำเถอสิยินดีด้วย ถึงวันนี้ฉันจะมีความสุขเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับคนคนหนึ่งที่มีความสุขมากกว่าฉันเสมอฮลัลโหลค่ะใช่ค่ะฮะอะไรนะคะ หน้ามองแม่สิลูกใครเขาจะพูดอะไรอะ่ะหนูไม่ต้องไปสนใจนะโตขึ้นอะ่ะหนูจะเป็นคนสวยหนูจะน่ารักใครเห็นก็นต้องชื่นชมเชื่อแม่สิแม่รู้ได้ไงคนคนหนึ่งที่ชอบเป็นหมอดูที่เห็นแต่สิ่งดีๆในตัวฉันส่งใส่ท้องเอิดมะลูกคนที่เป็นพยาบาลประจำตัวที่ดูแลฉันฟรีๆทั้งชีวิตก็หนูไม่สบายหนูต้องทานอะไรจืดๆแบบนี้แหละ คนที่เป็นโค้ชคอยวางแผนให้ฉันในทุกๆเรื่องแม่แอบใส่ไว้อีกแล้วเป็นแมสเซนเจอร์ที่มาโดยไม่ต้องเรียก นี่ที่ที่สองแล้วเขาก็ไม่รับหนูอีกอ่ะคนเยอะมากๆาเลยค่ะแล้วเขารับแค่สองคนเนะี่ยโขาไม่ไม่เข้าใจเลยทําไมไม่รับเนี่ยลูกแม่มเก่งที่สุดเลยนะไม่ต้องไปกลัวเลยลูกที่นี่ไม่รับเราก็ไปที่อื่นเลยเราต้องสู้เราอย่าท้อนนะลูกเป็นเชียรดเดอร์ที่ตั้งหน้าตั้งตาเชียร์ฉันเพียงคนเดียว ดื่มน้ำก่อนลูกโอ้ยปากแห้งหมดแล้วเนี่ยแม่คะอันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะอนเดียค่ะทำยังไงดีคะหูตายแล้วไปทำอะไรมนาะเนี่ยไม่ระวังเลยลูกแม่อย่าพึ่งบน่นได้ไหมคะหนูก็เครียดนะจะทำยังไงดีอ่ะก็เราไม่หัดเรียนเองอะไรก็ไม่ทำทำกับข้าวก็ไม่ทำไอ้เย็บป,ปากแค่น,นี้ก็ทำไม่เป็นนะดูซิแม่ช่วยหนูก่อนไหมแค่นี้เองค่ะแ,แม่ต้องคอยตามไปช่วยตลอดเวลาเหรอ<ะ>ต้องแล้วค<ะ>่ะก<ะ><ะ>็วันนี้เดี๋ยวหนูออกไปแล้วอะ ก็ดีเหมือนกันแม่จะได้ไม่เหนื่อยและคนคนหนึ่งที่เป็นสารพัดช่างคอยซ่อมแซมความเปราะบางในชีวิตฉัน คนคนหนึ่งที่ฉันเป็นหนี้ท่านมาทั้งชีวิตคนที่อยู่เคียงข้างฉันทุกช่วงเวลาทั้งยามทุกและยามสุขว่าไงลูกคนที่ฉันเรียกท่านว่าแม่ ได้เลือกตำแหน่งแล้วค่ะ